ตลาดระอุ LUNC พุ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่เหรียญตระกูลทรัมป์ร่วงหนัก ตลาดรอเฟดตัดสินชะตา ดัชนีความกลัวแตะระดับ ยี่สิบ สะท้อนความกังวลขั้นสุดในตลาดคริปโต ขณะที่นักลงทุนทั่วโลกต่างหยุดหายใจ เพื่อรอผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ ที่จะมีขึ้นในไม่กี่วันข้างหน้านี้ ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดทิศทางของสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมด หนึ่ง LUNC กลับสู่สังเวียน LUNA Classic สร้างความประหลาดใจครั้งใหญ่ โดยการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงเวลาสั้นๆ ท่ามกลางกระแสข่าวการเผาเหรียญครั้งสำคัญ และสัญญาณบวกทางเทคนิค ทำให้ชุมชนกลับมาให้ความสนใจอีกครั้ง สวนทางกับตลาดโดยรวมที่ยังคงซบเซา สอง เหรียญตระกูลทรัมป์ดิ่ง มีรายงานว่าเหรียญและโปรเจกต์ต่างๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลทรัมป์กลับปรับตัวร่วงลงอย่างหนัก ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่สวนทางกับตลาดในบางช่วง และสะท้อนถึงความอ่อนไหวต่อกระแสข่าวการเมือง สาม กลตไทยเอาจริง สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของไทย เริ่มใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ในการจัดการกับกระบวนการบัญชีม้าในโลกสินทรัพย์ดิจิทัล พร้อมทั้งเดินหน้าปิดกั้นแพลตฟอร์มจากต่างประเทศที่ไม่มีใบอนุญาต เพื่อยกระดับความปลอดภัย และสกัดกั้นการฟอกเงิน สี่ Dogecoin วาฬเริ่มเก็บของ สัญญาณบวกเริ่มปรากฏในเหรียญ Dogecoin หลังพบกิจกรรมการเข้าเก็บของเหล่าวาฬเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ทำให้นักวิเคราะห์บางส่วนเริ่มกลับมามองเป้าหมายราคาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ดอลลาร์ในระยะกลางอีกครั้ง ห้า โครงการ Tourist DigiPay เปิดทางนักท่องเที่ยว โครงการ StandX หรือ Tourist DigiPay ที่จะอนุญาตให้นักท่องเที่ยวต่างชาติแลกคริปโตเป็นเงินบาท เพื่อใช้จ่ายผ่าน e-wallet ได้โดยตรง กำลังเปิดรับสมัครผู้ประกอบการจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้ คาดว่าจะพร้อมให้บริการเต็มรูปแบบในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สถานการณ์ตลาดโดยรวมยังคงผันผวนอย่างหนัก บิตคอยน์เคลื่อนไหวในกรอบราคา แปดหมื่นเก้าพัน ถึง เก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ขณะที่อีเธเรียมยังคงทรงตัวเพื่อรอเลือกทิศทาง ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่การประชุมเฟดในวันที่ สิบ ธันวาคม ซึ่งตลาดคาดหวังอย่างยิ่งว่าจะมีการลดดอกเบี้ย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีความกังวลเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางญี่ปุ่นกดดันอยู่ ทำให้ตลาดอยู่ในภาวะรอกระแสลม หากเฟดลดดอกเบี้ยจริง เราอาจได้เห็น บี ที ซี กลับไปทดสอบแนวต้าน เก้าหมื่นสามพัน ดอลลาร์ได้ แต่หากผิดหวังก็อาจร่วงลงไปที่แนวรับ แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ได้เช่นกัน ทิศทางตลาดจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังการประชุมเฟด คุณคิดว่าบิตคอยน์จะพุ่งทะยานหรือร่วงลงอีกครั้ง ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญในโลกคริปโต